รู้หรือยัง กศน เปลี่ยนเป็นสกรแล้วนะคะ ตามพรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ กศน อำเภอเทิง เปลี่ยนชื่อเป็น สกรระดับอำเภอเทิง หรือชื่อเต็ม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทิง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงราย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ สกรระดับอำเภอเทิง มีบทบาทหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และ สาม การเรียนรู้เพื่อเพิ่มคุณวุฒิตามระดับ หรือการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ สกรระดับอำเภอเทิง จัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนในระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามจุดเน้น เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่สกรระดับอำเภอเทิง สกรระดับอำเภอเทิง เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษา สองภาคเรียนดังนี้ ภาคเรียนที่หนึ่ง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน และภาคเรียนที่สอง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมค่ะ สมัครเรียนได้ที่ สกรระดับอำเภอเทิง หรือศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุกตำบลที่ใกล้บ้านท่าน โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สาม ค่ะ